สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เรามาเจอกันครับ อุบะอุบะปะทะวีรัตครับ เออศึกคนไทยชิงแชมป์เขตศึกโดนในที่สุดที่มีฟินิกแมนเพิ่งมาพร้อมกาโร่นั่นเองครับใน meta นี้ครับมาครับคิงเอนจินของฝั่งอุบาเปิดไปก่อนเลยครับจังหวะนี้แล้วโดนคิงไล่ตีไปที่อะตอมแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่เกวินแล้วต่างคนต่างไม่มีโบลอสคอยรับแรงกระแทกครับโอ้โหโดนคิงไล่ตีแรงจัดๆครับจังหวะนี้แล้วเกวินไล่เตะไปที่เกริวครับมาครับจังหวะนี้คิงเอนจินครับฝั่งวีรัตสวนคืนกลับมาครับแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่อะตอมอีกทีนึงครับแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่เกวินเกวินยังยืนรับแรงกระแทกได้อยู่แล้วโดนคิงไล่ตีไปที่คิงแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่อะตอมิกครับแล้วเกวินไล่เตะไปที่ เกริวอีกทีหนึ่งแล้วมาแล้วครับอะตอมิกครับย่อยยับในหมัดเดียวฟาดฟันไปจังหวะนี้ปาดไปกาโร่ถึงกับติดโล่ครับสำหรับฝั่งวิรัตแล้วย่อยยับในหมัดเดียวแถวบนนี่ครับโอ้โหติดโล่ไปสองตัวฮะเอาเรื่องจัดๆแล้วแล้วกาโร่ไล่ข่วนไปที่กาโร่ฝั่งวิรัตครับแล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาจังหวะนี้ครับปู่ซิลเวอร์แฟงครับหมัดสายน้ำสลายหินครับสไตล์ข้างครับไปจังหวะนี้ปึ๊บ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  เก้าล้านแปดแสน damage พร้อมกับควงหมัดเลวิวเซโคนจากปู่บอมอีกทีนึงปึ๊บไปอีกเก้าล้านนะโอ้โหติดโล่กันไป สามสี่ ตัวฮะโอ้ติดไปห้าตัวด้วยซ้ำครับแล้วกาโลไล่ขวนมาจังหวะนี้โอ้โหฝั่งวิรัตนี่รู้สึกจะเสียเปรียบจัดๆเลยครับแล้วก็โลหายโลหายโลหายมาจังหวะนี้ครับแล้วย่อยยับในหมัดเดียวครับไปครับวิรัตปาดไปใส่อุบาจังหวะนี้สิบเจ็ดล้าน damage พร้อมกับปาดไปอีกทีนึงในแถวล่างครับย่อยยับในหมัดเดียวไปอีกทีนึงปาดไปจังหวะนี้ติดโล่ไปสองตัวฮะโอ้โหสำหรับกาโลกาโลไล่ขวนไปที่กาโลอีกทีนึงครับแล้วเกวินไล่เตะไปที่เกริวครับเอาเรื่องจัดๆครับจังหวะนี้แล้วกาโลจู่โจมมาแล้วครับฝั่งวีระปาดมาจังหวะนี้ปึ๊บมาสองล้านเก้าแสน damage แล้วก็ลูกเตะวิสลาตันย้ำไปอีกทีนึงโอ้โหฝั่งอุบานั่นต้องติด stun ไปสามตัวฮะโอ้โหสามตัวเป็นที่แน่นอนครับว่าไม่มีตัวกัน stun นั่นเอง กาโลไล่ขวนมันที่กาโลครับ อ่าแล้วจังหวะนี้โลหายโลหายโลหายแล้วจังหวะนี้คืน super telekinetic อ่ะเตอเดือเตอเดือเตอเดือไปครับฝั่งวีรัตได้ stun นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งอุบานั้นจะไม่ได้ขยับครับโอ้โหแล้วโดนฟินิกแมนตีไปอีกทีนึงครับโอ้โหสูสีจัดจัดครับคู่นี้กาโลไม่มีลูกไฟใช้เลยต้องตีธรรมดามาที่เกริวครับและเข้าสู่ turn ที่สองครับในเมื่อคิงโดนติด stun อยู่ก็เลยต้องมีการโดนคิงไล่ตีครับคิงไม่ได้คิงเอนจินนะครับจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีคิงออกมาแล้วโดนคิงไล่ตีคิงออกมาปูซิลแฟงติดโล่ไปที่เรียบร้อยเกวินไล่เตะไปที่เกริวอีกทีหนึ่งแล้วก็มาแล้วครับวีลาครับเป็นคิงเอนจินครับฝั่งสีแดงครับมาครับสิบห้าล้าน damage พร้อมกับกาโลไล่ขวนไปที่ฟินิกแมนนะฟินิกแมนบอกติดโล่ทีนึงแล้วโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีไปที่คิงครับจังหวะนี้แล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาและโดนคิงไล่ตีคืนกลับไปที่อะตอมิกมาแล้วครับแล้วเกวินไล่เตะมาแล้วครับอะตอมิกฝั่งอุบะอุบะครับมาครับย่อยยับในหมัดเดียวครับใส่แถวกลางบ้าบ้าบ้าไปจังหวะนี้ยี่สิบเก้าล้าน damage แต่ฟินิกแมนนี่แข็งจัดๆเลยนะย่อยยับในหมัดเดียวในแถวบนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปจังหวะนี้อะตอมติดโล่ครับแล้วกาโลไล่ขวนไปที่อะตอมิกโอ้เอาเรื่องจัดๆครับเกวินไล่เตะขึ้นกันมา แล้วก็สนามแรงบิดฟ้าพร้อมกับกาโลที่ไล่ขวนอะตอมิกโลหายครับจังหวะนี้มาครับสไตล์ข้างจากปู่ซิโอแฟงครับมาสายน้ำทลายหินครับดูว่าอะตอมยังรับแรงกระแทกได้ไหวหรือไม่ครับแล้วควงมาริวิไซโคนไปอีกครับจังหวะนี้ปึ๊บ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 ไป อะตอมยังยืนได้ครับสำหรับฝั่งวิรัตแล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาแล้วก็อะตอมิกฝั่งวิรัตครับได้ย่อยยับในหมัดเดียวในแถวบนครับไปครับย่อยยับในหมัดเดียวอะตอมิกคิดซึมไปสิบเอ็ดล้าน damage พร้อมกับทำให้ติดโล่ย่อยยับในหมัดเดียวแถวล่างครับปาดไปจังหวะนี้ปึ๊บไปโอเคยังติดโล่อยู่โอ้โหแล้วกาโร่ไล่ขวดไปที่คิงครับจังหวะนี้โล่หายเลยทีเดียวเชียวเกวินไล่เตะขึ้นกลับไป แล้วก็มาแล้วครับกาโร่ครับกาโร่จู่โจมพร้อม ultimate skill ใส่ฟินิกแมนปึ๊บไปแล้วก็โลหายจังหวะนี้มาครับลูกเตะวิสลาตันไม่ต้องเล่นอีกทีนึงโอ้โหการมีเกวินแล้วไม่มีกระบองเหล็กคอยการ stun หรือว่ากาโร่อยู่ในแถวเดียวกับที่มีเกวินนั้นติด stun ไปแน่ๆสามตัวครับโอ้สนามแรงบิดไปเกริวไปหวานแล้วคืน super telekinetic ไปจังหวะนี้ครับแล้วจะเอ๋ตัวเองคืนกลับมาครับมาครับฟินิกแมนครับได้ฟินิกดิ่งเวหาครับไปครับมีปุ่มแต่ว่าฟินิกก็เป็นการกันฟินิกฆ่าไปครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกาโลไม่มีลูกไฟใช้ครับฝั่งฝั่งอุบาก็เลยต้องตีธรรมดาไปเข้าสู่ turn ที่สามครับคิงก็ยังติด stun อยู่ก็เลยหาย stun แล้วโดนคิงไล่ตีมาสองจังหวะครับและโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับไป โดนคิงไล่ตีครับแล้วจังหวะนี้แล้วลูกไฟมาเกวินไล่เตะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งคิงฝั่งอิวีรัสโอ้โห ulti สัตไปจังหวะนี้ปู่ซิว่าแบงไปหวานเพราะกาโร่ไล่ขวนคิงไปหวานครับโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีโอ้โห stun มีผลจริงๆนะครับจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีขึ้นมาแล้วโดนคิงไล่ตีขึ้นมาเอาเรื่องจะจัดครับแล้วคิงใจเอ๋ตัวเองคืนกลับมาครับโอ้โหแล้วเกวินไล่เตะจนจนเกริวไปหวานเลยนะย่อยยับในหมัดเดียวปาดมาจังหวะนี้กาโร่ไปหวานแล้วย่อยยับในหมัดเดียวแนวแถวล่างปาดไปอีกทีนึงจังหวะนี้ปึ๊บไปอืมเกริวไปหวานครับแต่คิงยังยืนได้อยู่แล้วกาโร่ไล่ขวนไปที่เกเกวินครับเกวินไปหวานครับแล้วใจเอ๋ตัวเองขึ้นมาครับสำหรับปู่ซิลแฟงมาแล้วครับสไตล์ข้างครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาใส่หน้าทะเลหินปึ๊บไปจังหวะนี้สิบสองล้าน damage พร้อมกับควงมาเลยไซคน โอ้โหเป็นเกริวครับที่ไปหวานครับโอ้โหแต่อะตอมยังยืนได้แล้วกาโร่ไล่ขวนไปที่คิงครับคิงยังยืนได้อยู่แล้ว ต่างคนต่างเกิดขึ้นมาครับเป็นอะตอมิกฝั่งวีรัตครับปาดไปที่อุบาจังหวะนี้ เจ็ดสิบล้านหรือเปล่านั่นน่ะเจ็ดล้าน damage หรือเปล่าโอ้โห ดูไม่ออกเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโคตรแรงครับหายไปหมดครับจังหวะนี้ก็ต่างคนต่างเกิดขึ้นมาแล้วกาโร่จู่โจมใส่ฟีนิกแมนนี่ครับจังหวะนี้หาไม่หาไม่ห้าไปครับหกล้านหกแสน damage ฟีนิกแมนลงไปนอนพร้อมกับกาโร่ที่ลุกขึ้นมาใหม่แล้วโดนเกวินไล่เตะครับลูกเตะวิสลาตันครับในคืนนี้ไม่มี stun แล้วแต่มี damage อยู่นั่นเองครับเจ็ดล้านแปดแสน damage แล้วเกวินไล่เตะโอ้โหเกวินไล่เตะนี่มีผลจะจัดเลยนะ คืน super telekinetic ใส่สอง target จังหวะนี้โอ้โหแล้วกาโร่ไล่ขวนไปที่อะตอมอีกครับอะตอมเหลือยังมีโล่อยู่แล้วปู่ซิลแฟงไปหวันแล้วฟินิกแมนครับดิ่งเวหาไปครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่มีคนอยู่ในสนามแล้วเขาจะมันจะไม่ฆ่าไปแต่ว่ากาโร่ไล่ขวนมาจังหวะนี้เกวินไล่เตะโอ้โหอะตอมิกครับอูบาอูบาจะไหวหรือไม่มารับชมกันครับฟินิกแมนไม่รู้ไฟใช้ก็เลยขึ้นขึ้นมาตีธรรมดาแล้วเกวินไล่เตะไปที่อะตอมอีกทีหนึ่งเข้าสู่ turn ที่สี่ครับอะตอมิกจะต้องโดนคิงเอนจินแล้วฟินิกแมนลงไปนอนเพราะว่ากาโร่ไล่คนโอ้โหไม่น่าเชื่อครับวีรัตเนี่ยเปิดทีหลังแล้วเป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะคู่นี้ครับ ก็ยินดีกับ ท่านวิรัตด้วยครับที่สามารถเอาชนะอุบะอุบะไปในเซิร์ฟนี้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ